สวัสดีค่ะทุกคนก็บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ใครที่แบบเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ต้องลองใช้เซรั่มเอมิของเราได้แล้วนะคะ ใช้มาหลายตัวใช้มาหลายยี่ห้อ ใช้มาหลายแบรนด์แล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ต้องใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าแอมใช้มา สาม ปีแล้วนะคะ ตัวเนี้ยแอมมีรีวิวของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าการันตีด้วยคุณแม่ตั๊กลีลาของเรา เพราะว่าแม่ใช้กันมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะ แม่แบบว่า happy มากแม่แพ้แม่ใช้ได้ แม่บอกว่าถ้าแม่แพ้แม่เป็นคนแพ้ง่ายมากนะคะ แต่ว่าถ้าแม่ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะของเราอ่อนโยนมากๆนะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่มีฝ้ามีกระนะคะ แล้วก็มีปัญหาริ้วรอย มีปัญหาผิวหน้าเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าเนี่ยค่ะแอมจะให้ดูนะคะ เนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อรูปแบบของ essence นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่เนี่ยสามจุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้หน้าเราเหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ เช้าเย็นอ่อนโยนมากๆนะคะสาร